อันดับแรกเลยเนาะ เปิด Excel ที่ส่งให้ขึ้นมา เสร็จแล้วดูที่เกณฑ์ จะมีจำนวนนักเรียน เท่านี้ มีผู้บริหารได้เท่านี้ มีครูได้เท่านี้ ดูเกณฑ์มัน อันนี้วิธีคิด แต่เราไม่ต้องคิดอย่างนั้น เราไปที่ ถ้าเกิดว่านักเรียนของเรา120 คนลงมาให้เราใช้หน้านี้ แต่ถ้า 121 คนขึ้นไปให้ใช้หน้านี้ สูตรก็คล้ายๆกัน แต่คำน้อยน่าจะ อันนี้เนาะ ก็อันดับแรกเลย ห้ามลบสูตรตรงนี้นะ ห้ามลบ ใส่ดับเบิลคลิกตรงนี้ ใส่ชื่อโรงเรียน ตำบล อำเภอ รหัส POBEC แล้วก็มาดูที่แท็บที่2 มาตรงนี้เลย Ctrl F Ctrl F เสร็จก็เปิด ปุ๊บ ตรงนี้ ก็ได้นี้ เสร็จแล้วก็ Copy เสร็จเนาะ เราก็กลับมาที่แท็บที่3เหมือนเดิม เสร็จแล้วดับเบิลคลิกตรงนี้ แล้วก็วาง รหัส Enter ก็เสร็จ แล้วก็ จำนวนนักเรียนทีนี้ ประเภทก่อนตรงนี้นะ ก็ให้เราเป็นประถมศึกษาเนาะ เราก็ไปที่แทรก เสร็จแล้วเราก็ไปที่รูปร่าง วงกลม เราก็เลือกประถมศึกษา เลือกเป็นวงกลมธรรมดา ไม่เติม เนี่ยมันก็จะว่าง เสร็จแล้วก็ copy เลย copy วาง กี่คนมากกว่า61 ถึง 120 ก็วาง วางอีก อยู่ในเทศบาลตำบล เทศบาลเมือง เทศบาลเมืองเหรอ ก็เลือกเอานะ จำนวนนักเรียน คลิกที่ช่องแรก ก็ใส่จำนวนนักเรียนลงไป ระยะทางถึงโรงเรียน ถึงสพท.กี่กิโลเมตร ก็ใส่ลงไป ถ้าไม่รู้ว่ากี่กิโลเมตรก็เปิดในโทรศัพท์เด้อ ใน GPS โปรแกรม Map อะเปิดสำนักงานเขตพื้นที่ มันก็จะบอก ระยะทางให้ อันนี้ก็เลือก มีเขตไหนก็เลือก มีโรงเรียนลักษณะไหนปกติ ก็เลือกเอา จากนั้นก็มาใส่จำนวนนักเรียน เอาตาม BMC เด้อ อนุบาลกี่คน ตรงสีเหลืองไม่ต้องใส่ อนุบาล1กี่คน อนุบาล2กี่คน ป.1 ก็ใส่มาถึงป.6 ว่ามีกี่คน มันจะคำนวณออกมาให้อัตโนมัติ แล้วก็ผู้บริหารกี่คน ครูตามจอ18 ก็คือครูที่เป็นข้าราชการครูในโรงเรียน กี่คน แล้วมันก็จะรวมให้ ถ้าเกิดว่ามีครูเกษียณทีนี้ก็ให้ใส่ไปตรงนี้ ครูมาช่วยราชการมีไหมก็ให้ใส่ตรงนี้ ครูไปครูมา มีพนักงานราชการไหมก็ให้ใส่ตรงนี้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ถ้าเกิดว่าเกิน ก็จะเป็น1เป็น2อยู่ตรงรวมเนาะ แต่ถ้าเป็นขาดมันก็จะติดลบ1ลบ2ถ้าขาดปุ๊บนี่ ให้เรากรอก ตรงนี้ความต้องการเฉพาะโรงเรียนที่ขาดครูตามเกณฑ์กคศ ให้กรอกลงไปว่าต้องการครูวิชาไหน ต้องดูว่า ขาดกี่คน ถ้าสมมติว่าตรงนี้ ตรงนี้สิ ตรงรวมมันติดลบ2ขาด2คน2คนก็ให้ใส่ อยากได้ครูภาษาไทยก็ใส่ลงไป1หรือ2อะไรอย่างนี้ ใส่ลงไปให้มันเป็นรวมนี่เป็น2แล้วตรงตรวจสอบจะเท่ากับ0ถ้าเท่ากับ0นั่นแสดงว่าถูกต้อง และทีนี้ครูตามจอ18ก็คือครูที่เป็นข้าราชการครูในโรงเรียน มีสอนวิชาไหนบ้าง จำแนกตามสาขาวิชาที่สอน ก็ใส่ลงไป ส่วนมากผู้บริหารก็จะ1อยู่แล้ว มันก็จะมาเอง แล้วก็สอนวิชาไหนส่วนมากนะ เอาวิชาที่สอนเป็นส่วนมาก พอใส่ลงไป ถ้าตรวจสอบเท่ากับ0ก็แสดงว่าถูกต้องละ รวมทั้งสิ้นนี่ก็จะเป็นรวม ผู้บริหารกับครูรวมกันทั้งหมด ถูกต้องไหมก็ดูตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าเกิดมีครูเกษียณ ก็ให้กรอกตรงนี้ว่าครูที่เกษียณสอนวิชาอะไร แล้วก็ตรวจสอบตรงนี้อีกเหมือนเดิม พอเสร็จแล้ว ให้เราไปที่แท็บที่5แบบโรงเรียน แล้วก็ก๊อป เอา ก๊อปเอาไอ้หัวมันมาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ก๊อป copy เอาที่เราคลิกนี่แหละ ตรงนี้ใช่ไหม จำแนกตามสาขาที่สอน มันก็จะเป็นตรงนี้ จำแนกตามสาขาที่สอน ตรงนี้ปุ๊บเราก็ก๊อปเอาจากตรงนี้แหละ แล้วก็ copy คลิก copy คัดลอก พอมาแบบโรงเรียนปุ๊บ ถ้าสมมุติเราใส่แล้วเราก็คลิกขวา แล้วก็วางแต่ค่าเลย ปุ๊บ มันก็จะลงมา ไม่ต้องก๊อปถึงรวมเนอะ มันจะก๊อปถึงอื่นๆ เดี๋ยวนะ การเงินพื้นฐานอาชีพ ดูแต่ละช่องให้มันตรงกัน ถึงโสตเทคโนโลยีนะ ถ้าจะถึง ก็ถึงโสตเทคโนโลยีก็พอ แล้วก็มาวางที่นี่ วางเสร็จ ถ้าเกิดว่ามีพนักงานราชการ ก็ให้ใส่ไปตรงนี้ ว่า สอนวิชาไหน แล้วก็ จำแนกตามวุฒิทีนี้นะ ก็ให้ใส่จำนวนผู้บริหารลงไป ใส่ครูตามจ18ลงไป จบมาวุฒิไหนก็ให้ใส่ ในนี้ แล้วพอรวมกันได้เท่าไหร่ก็ให้ตรงกับอันนี้ อันนี้กับอันนี้ตรงกัน เสร็จแล้วก็พิมพ์ตำแหน่งผอ. พิมพ์ชื่อผอ. พิมพ์วันที่ แล้วก็พิมพ์ให้ผอ.เซ็น รับรอง แล้วก็ต่อมาก็คือปริมาณงาน ก็ใส่อีกเหมือนเดิม ใส่ข้างบนชื่อโรงเรียน ตำบล อำเภอ แล้วก็ใส่จำนวนนักเรียน มันจะระบุให้อัตโนมัติตรงสีเหลือง พอใส่จำนวนนักเรียนเสร็จ ก็อัตรากำลังครู ผู้บริหารกี่คน ครูกี่คน พนักงานราชการกี่คน มันก็จะรวมขาดเกินออกมาให้เอง ก็เปลี่ยนตำแหน่ง ใส่ชื่อผอ.ใส่วันที่ แล้วก็พิมพ์ให้ผอ.เซ็นเหมือนเดิม ถ้ามีลูกจ้างประจำก็ให้ทำตรงนี้ด้วย ถ้ามีพนักงานราชการก็ให้ทำหน้านี้ แล้วก็ ถ้าครูขาด ให้ทำแบบต้องการวิชาเอก แล้วก็แบบรายงานที่เรากรอกทางเว็บ เราเนี่ยไม่ได้ทำเด้ หน้านี้ แต่บางคนก็ทำหน้านี้ส่งไปด้วย เสร็จแล้วก็ปริ้นแล้วก็ทำหนังสือนำส่ง